เรื่องเล่าผี ตอน ขบวนแห่ลึกลับ เรื่องราวที่คุณผู้ฟังกำลังจะได้ฟังกันต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ลี้ลับที่อาจารย์โจ้เคยได้รับฟังมาจากรุ่นพี่ท่านหนึ่ง โดยอาจารย์โจ้ได้เขียนมาเล่าว่า เรื่องที่ผมจะเล่านี้ได้เกิดขึ้นกับรุ่นพี่ของผมท่านหนึ่งเมื่อสามสิบกว่าปีมาแล้ว โดยในช่วงเวลานั้นผมเพิ่งบรรจุรับราชการในสถาบันอุดมศึกษาของจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนี้จัดว่าเป็นสวรรค์สำหรับนักวิชาการทางโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ที่จะได้มาสำรวจขุดค้นกันมากมายหลายแหล่ง มีปราสาทหินนับสิบที่ยังรอการสำรวจอยู่ สำหรับผมและผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของสิ่งเร้นลับเรื่องราวอันมืดมนในอดีตอันแสนยาวนานที่รอคอยคนมาพิสูจน์ ที่นี่ก็ถือเป็นดินแดนในฝันเลยทีเดียว ในสายงานของผมที่สถาบันนี้ ทำให้มีโอกาสได้พบเจอพี่ๆนักโบราณคดีระดับชาติหลายท่าน ซึ่งทุกท่านล้วนแต่เรียนจบคณะโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยชื่อดังกันมาทั้งนั้น ซึ่งผมเองก็เรียนจบมาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังที่ว่านี้เช่นเดียวกันทำให้เกิดความสนิทสนมกันได้ง่าย พี่ๆหลายท่านก็ได้เมตตาช่วยอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางโบราณคดีให้ผมฟัง ซึ่งก็เท่ากับเป็นการได้เรียนรู้ทางลึกจากประสบการณ์จริงที่แต่ละท่านได้รู้มาจากการสำรวจในสถานที่จริง ในกลุ่มพี่ๆเหล่านี้ผมสนิทกับพี่เอมากที่สุด พี่เอในพศนั้นแกเป็นหนุ่มนักโบราณคดีดาวเด่นมีผลงานมากมายอนาคตทางราชการรุ่งเรือง ตอนแรกๆเราก็คุยกันเรื่องวิชาการอย่างเดียว และพอสนิทสนมกันมากๆเข้าก็ชักออกนอกเรื่อง ผมเลยถามพี่เอว่า เออพี่เขาว่ากันว่านักโบราณคดีมักจะเจอเรื่องแปลกๆแล้วพี่ก็ไปขุดมาหลายที่แล้วเคยเจอผอสระอีหรือว่าผีบ้างไหม ผมก็ถามไปอย่างนั้นแต่พี่เอแกกลับสะดุ้งเล็กน้อยแล้วตอบผมด้วยเสียงเบาๆว่า มันก็มีอยู่บ้างแต่ถ้าพี่เล่าให้ฟังโจ้ต้องสัญญาอะไรอย่างหนึ่งนะ ตอนนั้นผมก็พยักหน้าคิดในใจว่านี่มันเรื่องผีหรืออะไร สงสัยคงต้องลึกลับมากแน่ๆถึงกับต้องสัญญงสัญญากันด้วย และเหมือนพี่เอแกจะรู้ว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ แกเลยพูดต่อไปว่า คือพี่ไม่อยากให้เอาเรื่องนี้ไปเล่าต่อ คือโบราณคดีมันเป็นวิทยาศาสตร์แบบหนึ่ง ข้อมูลเราได้มาจากการสำรวจขุดค้น ถ้าคนอื่นๆเขาได้ฟังแล้วเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราพึ่งไสยศาสตร์นั่งเทียนถามผีแล้วนำมาเขียน เอาเป็นว่ารอให้พี่เกษียณก่อนแล้วค่อยเล่าละกันนะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ผ่านมาตั้งสามสิบปีแล้วพี่เอแกคงเกษียณแล้วล่ะครับ กลับมาเข้าเรื่องกันต่อ คือตอนนั้นพี่เอได้เล่าว่า แหล่งโบราณคดีไทยนั้นมีทุกรูปแบบบางที่ก็อยู่กลางหุบเขาลำเนาไพร บางที่ก็ทุรกันดารสุดๆบางที่ก็อยู่ใกล้ชุมชน บางที่ก็อยู่ติดชายแดนข้างดงระเบิด นอกจากความรู้ที่ได้แล้วความปลอดภัยก็เป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆที่ต้องนึกถึง โดยส่วนมากคณะขุดค้นจะเลือกพักตามวัดโรงเรียนหรือศาลาประชาคม คือที่ไหนใกล้สุดก็พักกันที่นั่น แม้จะไม่สะดวกสบายแต่ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยไว้ก่อน และสถานที่ที่พี่เอได้พบเจอเข้ากับความลึกลับที่ว่านี้ก็เป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่อยู่ติดกับชุมชน ก็จัดว่ามีความสะดวกสบายในระดับหนึ่ง คณะสำรวจเลยเลือกเช่าบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านซึ่งอยู่ติดกับตัวปราสาทเพื่อเอาไว้พักผ่อนนอนหลับและเก็บข้าวของอุปกรณ์ต่างๆส่วนเรื่องอาหารก็จ้างชาวบ้านเขาทำให้ แผนผังปราสาทที่ว่านี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมและมีกำแพงล้อมรอบ ถัดจากกำแพงออกไปก็จะเป็นสระน้ำฝีมือมนุษย์ขนาดใหญ่มากหรือที่เรียกว่าบารายครับ ส่วนตัวปราสาทนั้นจะทำจากอิฐและมีสระน้ำขนาดเล็กอยู่สี่มุม คือสมมติตัวปราสาทแทนเขาพระสุเมรุมีมหาสมุทรทั้งสี่คือสระน้ำที่ล้อมรอบตามความเชื่อแบบพราหมณ์หรือฮินดูที่นับถือกันในสมัยนั้น คือการสำรวจก็ได้ทำผังวางแผนการบูรณะมีการขุดหลุมสำรวจบริเวณใกล้ๆการสำรวจได้เริ่มต้นในฤดูร้อน และหลังจากที่ขุดสำรวจมาได้ระยะหนึ่งก็ได้ข้อมูลใหม่ๆที่เป็นประโยชน์มากมาย พี่เอเล่าต่ออีกว่า มีอยู่คืนหนึ่ง ซึ่งคืนนั้นเป็นคืนข้างแรมที่อากาศร้อนจัดมากพัดลมตัวเล็กนั้นเอาไม่อยู่ เพราะความร้อนก็ทำให้พี่เอนอนไม่หลับแกก็เลยคว้าไฟฉายเดินมาที่ปราสาทคนเดียว เนื่องจากคืนนั้นมันเป็นคืนเดือนมืด พอปิดไฟฉายก็เห็นเพียงเงาทิวทัศน์ลางๆดวงดาวพร่างพราวเต็มฟ้าไปหมด พี่เอเดินไปนั่งพิงที่ตัวปราสาท ลมเย็นๆจากท้องทุ่งได้พัดโชยมาดับร้อน และพี่เอก็นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยท่ามกลางความมืดสงัดของบริเวณนั้น สักพักพี่เอก็มองเห็นดวงไฟลิบๆจากทางเข้าหมู่บ้าน ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแสงจากไฟรถ แต่เมื่อมองดูดีๆแล้วแสงไฟดังกล่าวมันเคลื่อนตัวช้าๆเป็นสีเหลืองๆไม่สว่างมากนัก จากตอนแรกที่เห็นเพียงสองสามดวง มันก็ค่อยๆเพิ่มเป็นสิบสิบดวง และเมื่อเพ่งสายตาดูดีๆแล้วจะเห็นว่ามันเคลื่อนไหววูบวาบสะบัดพลิ้วไปตามสายลม พี่เอก็รู้ได้ในทันทีว่านั่นมันเป็นแสงจากคบไฟแน่นอน แต่สมัยนี้ยังมีคนใช้คบไฟกันอยู่เหรอ พี่เอเลยคิดไปว่าหรือที่เห็นนั่นมันจะเป็นขบวนแห่จำลองแบบโบราณที่เขาไปประกวดแล้วเพิ่งกลับมา พี่เอก็แอบชื่นชมในความอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวบ้านแถวนี้ แต่พอคิดไปคิดมาอีกทีแล้วถ้าพวกเขาไปประกวดเท่าที่เคยเห็นเขามักจะเอาคนแสดงนั่งรถปิกอัพไปตั้งแถวกันบริเวณงานประกวดเสร็จแล้วก็จะนั่งรถกลับ แต่นี่หมู่บ้านแห่งนี้ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองตั้ง หกสิบเจ็ดสิบ กิโลเมตร และที่แปลกก็คือมันเงียบมาก ถ้ามีคนนับสิบเดินกันมาแต่เหตุใดถึงไม่มีใครคุยกันเลย พอขบวนนั้นเริ่มเข้ามาใกล้ปราสาทพี่เอก็เริ่มเห็นได้ชัดว่าที่เห็นนั้นเป็นขบวนของผู้สูงศักดิ์ที่กำลังนั่งคานหามแบบโบราณอยู่กลางขบวน แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเหมือนว่าหลุดออกมาจากหน้าประวัติศาสตร์ยังไงอย่างนั้น คือถ้าเป็นขบวนของชาวบ้านที่ทำขึ้นเพื่อส่งเข้าประกวดก็ต้องให้คะแนนเต็มสิบกับความสมจริงแบบไร้ที่ติ ขบวนแห่ลึกลับที่เห็นนั้นค่อยๆเลี้ยวตามถนนมายังหน้าซุ้มประตูหรือโคปุระ ตอนนี้ขนบนตัวพี่เอก็พากันลุกชัน ความกลัวเริ่มเข้ามาแทนที่ความสงสัย ก็ทางเข้าซุ้มประตูมันยังไม่ได้บูรณะ มีหินวางระเกะระกะเต็มไปหมด แล้วขบวนที่เห็นนั้นพวกเขาเดินผ่านเข้ามาได้ยังไง ร่างกายพี่เอถึงกับแข็งทื่อขยับเขยื้อนไม่ได้ และตอนนี้ขบวนดังกล่าวก็อยู่ห่างจากจุดที่พี่เอนั่งไปไม่ถึงสิบเก้ารายละเอียดทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ไม่ว่าหน้าตาของผู้คน การแต่งกายและเครื่องประดับ รวมไปถึงเรื่องลำดับชั้นยศต่างๆทุกอย่างดูชัดเจนมาก แล้วขบวนก็ค่อยๆเคลื่อนผ่านพี่เอไปโดยไม่มีใครหันมามองพี่เอเลยสักคน เหมือนว่าพี่เอไม่ได้อยู่ตรงนั้น และแล้วขบวนก็หยุดลงแสงคบไฟดับพรึบ ขบวนแห่นั้นค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตาของพี่เอ ความมืดสงัดได้กลับเข้ามาแทนที่ เมื่อสติสัมปชัญญะเริ่มกลับมาพี่เอเริ่มขยับตัวได้ ก็เลยเอามือมาจับแขนและใบหน้าของตัวเอง ก็พบว่าไม่ได้ฝันไปอย่างแน่นอน ภาพทุกอย่างที่ได้เห็นนั่นเป็นของจริงไม่ใช่ภาพลวงตาแต่อย่างใด พี่เอเลยกึ่งวิ่งกึ่งเดินออกมาจากบริเวณนั้น และพอกลับมาถึงบ้านพักพี่เอก็แทบจะกระโดดขึ้นบ้าน และพอคณะสำรวจได้ยินเสียงโครมครามต่างก็พากันตกใจตื่นและเข้ามาถามพี่เอกันเซ็งแซ่ไปหมด แต่พี่เอก็บอกพวกเขาไปว่า ไม่มีอะไรหรอกกลับไปนอนกันเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะเล่าให้ฟัง พอรุ่งเช้าพี่เอก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ได้พบเจอมาเมื่อคืนให้กับทีมงานทุกคนได้ฟังกัน และได้กำชับว่าอย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง แต่แล้วเรื่องนี้ก็รู้ไปถึงหูชาวบ้านจนได้ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเลยเล่าว่า ชาวบ้านที่หมู่บ้านนี้เขาพบเห็นขบวนลึกลับดังกล่าวมาตั้งแต่อดีตแล้วล่ะ และว่ากันว่าต้องเป็นคนมีบุญเท่านั้นถึงจะได้เจอ พอพี่เอเล่าจบด้วยความสงสัย ผมเลยถามต่ออีกว่า แล้วหลังจากนั้นพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ พี่เอก็ตอบมาว่า พี่ก็เลยลางาน ผมจึงถามต่ออีกว่า อ้าวพี่ป่วยหรือครับ พี่เอก็ตอบว่าเปล่า พี่เข้ากรุงเทพไปห้องสมุด คือพี่อยากรู้ว่าขบวนที่พี่เห็นกับบันทึกทางประวัติศาสตร์นั้นตรงกันไหม ก็พบว่าหลายอย่างตรงกันนะ บางอย่างก็ไม่ตรงบ้างอย่างเช่นลายผ้าก็ไม่มีคนเขียนไว้ แล้วผมก็ถามไปอีกว่า แล้วพี่โชคดีไหม พี่เอก็ยิ้มแล้วพูดว่า งานพี่ก็ราบรื่นดี มีแค่แม่พี่ที่ท่านถูกหวย และโจ้สัญญากับพี่นะ ว่ารอให้พี่เกษียณก่อน แล้วค่อยเล่าเรื่องนี้ พี่เอพูดย้ำกับผมมาอีกคำรบหนึ่ง ซึ่งผมก็ได้รับปากกับพี่เขาไป หลังจากนั้นผมก็ได้ไปที่ปราสาทแห่งนั้นอีกหลายครั้ง เพราะผมมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเจอแบบพี่เอบ้าง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากอาจารย์โจ้ด้วยนะครับ เจ้าที่ในปั๊มน้ำมัน เรื่องราวที่คุณผู้ฟังกำลังจะได้ฟังกันต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ที่พี่แอนเคยได้ไปประสบพบเจอมากับแฟนครับ ซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงเคอร์ฟิวที่ผ่านมานี่เอง โดยพี่แอนได้เขียนมาเล่าว่า พี่แอนกับแฟนมีอาชีพรับจ้างส่งผัก หรือแล้วแต่นายจ้างเขาจะจ้างให้ไปไหน คือช่วงเคอร์ฟิวที่ผ่านมา เวลาเคอร์ฟิวเขาให้รถหยุดวิ่งตอนเวลาสี่ทุ่ม และในครั้งนั้น พี่แอนและแฟนได้ถูกว่าจ้างให้ไปรับผลไม้ที่บ้านวังชิ้น จังหวัดแพร่ คือพี่แอนและแฟนไม่ค่อยชำนาญเส้นทางแถบภาคเหนือ คือวันนั้นพี่แอนได้ออกเดินทางจากโคราชตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเช้า ขับรถไปเรื่อยๆตาม จี พี เอส จนใกล้ค่ำก็เร่งความเร็วเพื่อที่จะได้ไม่ติดเคอร์ฟิว แต่ตอนนั้นมันมืดมากแล้ว ก็คิดว่าคงไม่ทันไปถึงปลายทางก่อนที่จะถึงเวลาเคอร์ฟิวแล้วล่ะ เพราะดูนาฬิกาแล้วตอนนั้นมันก็ใกล้จะถึงช่วงเคอร์ฟิวเต็มที่แล้ว พี่แอนจึงเปลี่ยนแผนมองหาปั๊มน้ำมันข้างทาง จะเป็นปั๊มอะไรก็ได้ ขอให้ได้แวะเข้าไปพัก เพื่อที่ตอนเช้าจะได้เดินทางต่อ แต่ตอนนั้นมองหาปั๊มอะไรก็ไม่เจอ ปั๊มน้ำมันหายากมาก จนพี่แอนกับแฟนคิดจะพากันไปขอนอนที่วัด แต่ด้วยความที่ตัวพี่แอนเป็นคนจิตอ่อน จึงไม่คิดที่จะแวะนอนในวัด เลยบอกให้แฟนขับรถไปต่อเรื่อยๆ และพอพี่แอนเห็นปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้า จึงบอกให้แฟนขับเลี้ยวเข้าไป แล้วจอดรถแวะพักบริเวณเยื้องๆกับหน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊ม เวลานั้นร้านสะดวกซื้อเขาก็เริ่มปิดไฟ พนักงานปั๊มก็เริ่มทยอยกลับบ้าน มีเพียงรปภ.ที่เดินอยู่แถวนั้น พี่แอนเลยเดินเข้าไปขออนุญาตซึ่งพี่รปภ.ก็ได้แนะนำตัวเองว่า เขาทำงานเป็นรปภ.ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้มานานแล้ว ปั๊มนี้เป็นของสหกรณ์ซึ่งเขาจะปิดตอนเวลาสามทุ่มและจะเปิดอีกทีก็ตอนตีสี่ คือหลังจากสามทุ่มไปแล้วพนักงานจะกลับบ้านกันหมดเหลือแต่พี่รปภ.ที่มีบ้านพักอยู่ที่นี่ เขาก็อนุญาตให้พี่แอนกับแฟนนอนพักกันที่นี่ได้ พอคุยกันเสร็จพี่แอนก็ขอบคุณเขา แล้วเขาก็เดินส่องไฟไปทำหน้าที่ของเขาต่อ พี่แอนกับแฟนก็เลยปูเสื่อที่เตรียมมาด้วยแล้วพากันนอน แฟนพี่แอนเขาคงจะเหนื่อยจากการขับรถเขาก็หลับไปก่อน แต่พี่แอนยังนอนไม่หลับเลยนั่งอยู่ข้างๆรถ เพราะถ้าเข้าไปในรถตอนนี้ก็คงจะนอนไม่หลับเพราะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว พอตกดึกแฟนพี่แอนก็ลุกขึ้นมายืนฉี่ใส่ต้นไม้ใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่จอดรถ พอฉี่เสร็จแล้วเขาก็ลากเสื่อเข้าไปนอนใต้ท้องรถเพราะตอนนั้นฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว ซึ่งรถที่ใช้ส่งผักนี้จะเป็นรถกระบะที่ใส่คอกและเสริมแหนบยกสูงทำให้ใต้ท้องรถนั้นมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ส่วนพี่แอนนั้นกลัวเปียกก็เลยเข้าไปนั่งเอนหลังอยู่ที่เบาะคนขับแล้วก็กดโทรศัพท์ดู YouTube จากนั้นสักพักมันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาหลายครั้ง พี่แอนก็คิดว่าแฟนคงจะเข้ามาในรถเพราะฝนเริ่มตกแรงมากขึ้นเรื่อยๆพี่แอนก็เลยเปิดประตูรถแบบไม่ได้มองคือแค่เอื้อมมือไปเปิดเท่านั้น พอเปิดประตูรถได้แล้วแทนที่จะเป็นแฟนพี่แอนแต่มันกลับมีเงาดำๆใหญ่ๆรูปร่างคล้ายคนได้พุ่งเข้ามาชนที่ใบหน้าจนพี่แอนถึงกับหงายหลังพิงเบาะลงไปอย่างแรง แล้วจากนั้นพี่แอนก็กระดุกกระดิกตัวไม่ได้ ตาก็มืดจนมองอะไรไม่เห็น พี่แอนจะสวดมนต์ก็สวดไม่เป็น ได้แต่คิดในใจว่าอย่าทำอะไรลูกทั้งสองคนเลย ลูกแค่ขอนอนพักคืนเดียวเท่านั้นนะเจ้าคะ แล้วเงาดำนั้นมันก็วูบออกจากรถไปเลย พอพี่แอนรู้สึกตัวก็รีบดันประตูที่เปิดแง้มอยู่แล้วออกมาหาแฟนข้างนอก เวลานั้นบรรยากาศมันวังเวงมากๆแต่ก็ไม่น่ากลัวจนเกินไป ฝนก็โปรยเม็ดลงมาอยู่ตลอดเวลา พี่แอนก็เลยนั่งลงข้างๆรถใกล้กับจุดที่แฟนกำลังนอนอยู่ แล้วแฟนพี่แอนก็ถามขึ้นมาจากใต้ท้องรถว่า ยังไม่นอนอีกเหรอ พี่แอนเลยกระซิบตอบไปเบาๆว่า ข้านอนไม่ได้ตอนนี้ยังไม่กล้าพูดอะไรเยอะ พอตอบไปแบบนั้นแฟนพี่แอนก็คงจะรู้เลยพูดขึ้นมาว่า ป่ะข้าจะพาไปนอนในรถ พี่แอนก็เลยกลับเข้าไปนอนในรถกับแฟนโดยนั่งกันคนละเบาะ แล้วเปิดแง้มกระจกลงนิดหน่อย คือเลือกที่จะไม่เปิดแอร์เพราะถ้าเปิดแอร์ก็จะต้องสตาร์ทรถทำให้เปลืองน้ำมันเข้าไปอีก คืนนั้นกว่าพี่แอนจะหลับลงได้ก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเลยล่ะ พี่แอนก็นอนเอนตัวคิดไปต่างๆนานาว่าสิ่งที่พบเจอเมื่อกี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงและมันคืออะไรกันแน่ พอคิดไปคิดมาพี่แอนก็ผล็อยหลับไป และในขณะที่กำลังหลับอยู่นั้นพี่แอนก็เกิดฝันแปลกๆขึ้นมา ฝันว่ามีคนอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งนั้นเยอะมาก พวกเขากำลังช่วยกันเก็บกวาดเศษใบไม้ตามพื้น บางคนก็เดินไปเดินมาขวักไขว่ไปหมด แต่ผู้คนเหล่านั้นพวกเขาไม่ได้ใส่ชุดปกติแบบเรา พวกเขานุ่งโจงกระเบน ผู้หญิงก็ใช้ผ้าพันหน้าอกไว้ ผู้ชายก็ไม่สวมเสื้อ แล้วในฝันก็มีคนแก่ๆมาบอกว่า
อย่าหยิบจับอะไรไปนะ เพราะเป็นของของเรา เราหวง
ในฝันพี่แอนก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรที่น่าหยิบฉวยเอาไปสักอย่าง ซึ่งพี่แอนก็รับปากเขาไปว่าจะไม่แตะต้องอะไรทั้งนั้น และแล้วพี่แอนก็สะดุ้งตื่น เวลาตอนนั้นก็สักประมาณตีสามกว่าๆเมื่อกวาดสายตามองไปรอบๆก็ยังไม่เห็นพนักงานเขามากันเลยสักคน พอพี่แอนตื่นมาได้สักพักแฟนก็งัวเงียตื่นขึ้นมาและเตรียมตัวจะไปเข้าห้องน้ำ พอพี่แอนกับแฟนเปิดประตูรถลงมาเมื่อมองไปที่พื้นก็พบว่ามันมีตัวอะไรสักอย่างกระโดดกันเต็มพื้นเยอะแยะไปหมด พอเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่ามันคืออึ่งอ่างทั้งนั้นเลยอึ่งอ่างบริเวณนั้นมีเยอะมาก พอแฟนตั้งท่าจะจับอึ่งอ่างพี่แอนก็นึกถึงคำพูดของคนแก่ในความฝันเลยรีบเล่าให้แฟนฟังว่ามีคนแก่มาบอกในฝันว่าอย่าเอาอะไรไป พี่แอนจึงคิดว่าอึ่งอ่างเหล่านี้อาจจะเป็นของหวงของเขาอย่าทำอะไรเด็ดขาดก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาที่รถนั่งรอเวลาที่พนักงานเขาจะมาเปิดประตู เพราะประตูทางเข้าปั๊มนั้นเขาได้ปิดเอาไว้ พอเวลาตีสี่หน่อยๆพนักงานเขาก็เริ่มเข้ามากัน พอแฟนสตาร์ทรถเพื่อวอร์มเครื่อง เมื่อมองไปข้างหน้าที่จอดรถพี่แอนก็รู้สึกประหลาดใจเพราะได้มาจอดรถอยู่ใต้ต้นชงโคสองร้อยปีที่เขาเขียนป้ายติดเอาไว้ แต่เมื่อคืนไม่ทันได้สังเกตเพราะมันมืดมาก มิน่าล่ะเงาดำๆที่พี่แอนเห็นอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาปกปักรักษาอยู่ที่นี่ เขาคงจะมาเตือนและมาไถ่ถามก็เป็นได้ คือก่อนที่จะนอนพี่แอนไม่ได้ขอหรือบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนนั่นเอง และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้พี่แอนจดจำเอาไว้ตลอดว่าต่อจากนี้ไปถ้าต้องได้ไปนอนพักต่างที่ต่างถิ่น ก่อนนอนก็จะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางอยู่เสมอ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวหลอนๆจากพี่แอนด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องลี้ลับเรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ